สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูกล้วยทับนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าเดี๋ยวเราจะไปอบหม้อลมร้อนนะครับ ไม่ได้ปิ้งนะครับ แล้วก็ใช้กะทิ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ อันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าว หรือจะใช้น้ำตาลโตนด น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ เราตามที่เรามีในครัวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะ ประมาณสัก 30-40 กรัมได้นะครับ ไม่หวานมากนะครับ แล้วก็เตยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมทำน้ำกะทินะครับ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ หวานมากหวานน้อยก็ตามชอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่เติมประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเติมอีกทีนะครับ ถ้ามันหวานน้อยไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำกะทินะครับ ยังไม่ต้องเทหมดก็ได้นะครับ เหลือไว้สักก้นๆหน่อยๆก็ได้ครับ ค่อยเติมตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ลองใส่ประมาณนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟอีกทีหนึ่งครับ เตยเดี๋ยวเราใส่ทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟนะครับ คนจนน้ำตาลกับกะทิเข้ากันนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เราลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ วัตถุดิบเกลือนะครับ เกลือป่นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่เตยลงไปนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมๆนะครับ คนไปอีกสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะคนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็เกือบจะใช้ได้นะครับ จนมันข้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำราดกะทิเราก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปราดใส่กล้วยทับที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะเตรียมปอกกล้วยไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ในหม้ออบลมร้อนนะครับ เตรียมไว้นะครับ ก็จะรองด้วยใบตองนะครับ เพราะว่าเวลาเราอบมันนานๆ เดี๋ยวมันจะติดตัวพื้นด้านล่างของหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็เลยจะรองด้วยใบตองนะครับ จะได้เวลาเรากลับจะได้ทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะอบไปสักประมาณ 15 นาทีนะครับ ใช้ไฟประมาณ 180 องศานะครับ รอบแรกนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราอบมาได้ประมาณ 15 นาทีนะครับ 180 องศา เดี๋ยวเราจะกลับกล้วยนะครับ แล้วก็ค่อยอบอีกทีหนึ่งสักประมาณ 10 นาทีนะครับ ใช้ไฟแรงสักหน่อยหนึ่งครับ อาจจะใช้ประมาณ 200 องศาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะอบไปอีก 10 นาทีนะครับ ใช้ไฟประมาณ 200 องศานะครับ หลังจากนั้นเราก็นำกล้วยมาทับนะครับ ใช้มีดกดนะครับ ประมาณนี้นะครับ งั้นเราก็หั่นชิ้นตามชอบนะครับ จะขวางจะเอียงยังไงก็ได้หมดนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เราจะหั่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นกล้วยที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะราดด้วยน้ำกะทิทีหนึ่งนะครับ เราก็จะราดไปประมาณนี้นะครับ หวานกำลังดีนะครับ ไม่หวานมากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับเมนูกล้วยทับเรา ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ